สวัสดีครับ PMC พาย Machine Channel ครับผม วันนี้เราก็อยู่กันที่หน้างานอยุธยาเหมือนเช่นเคยนะครับผม เนี่ยครับ หลังจากผมเดินกดแถวสุดท้ายเสร็จไปแล้วนะครับผม ก็ฝนตกใส่ทุกวันเลยนะครับ น้ำขัง เนี่ยครับผมแถวสุดท้ายนะครับ ผลงาน แนวตรงไปเนี่ยครับ ไปจบที่ต้นนั้นนะครับเนี่ย ก็ตัดแทบทุกต้นนะครับผม แนวนี้นะครับ นี่ครับ ตัดแทบทุกต้นเลยนะครับผม นี่ครับ หลังจากฝนตกใส่นะครับ ดูกลางวันก็ตกนะครับ เพิ่งจะแดดออกตะกี้เองนะครับเนี่ย อันนี้ผมก็เหลือตกค้างลายนี้ไว้อีกแปดต้นนะครับนี่ครับ หมดเชือกฟางแดงๆแต่ว่าน้ำมันท่วมขังนะครับ ผมก็เลยดึงแผ่นมาปูหนาๆไว้เลยนะครับ เนี่ย ประมาณนี้ครับผม ก็เหลือแปดต้นสุดท้ายครับ ยังไงก็ ตรงนี้ก็โล่งใจแล้วนะครับผม ทำงานแถวสุดท้ายยากๆไปแล้วนะครับ ก็ตัดเสียเวลาตัดแทบทุกต้นนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับผม โอเคครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม ช่องนี้ก็เป็นช่องการทำงานเกี่ยวกับเครื่องจักรกับเสาเข็มนะครับ เพราะว่าบริษัทที่ผมทำงานอยู่นั้น เป็นบริษัทผลิตและจำหน่ายเสาเข็มสำเร็จรูปมอกนะครับผมทุกขนาดทุกรูปแบบนะครับ มีครบจบที่เดียวนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเครื่องตอกตุ้มออโต้นะครับ ระบบไฮดรอลิก แล้วก็เครื่องกดระบบไฮดรอลิก เสียงไม่ดังไม่สะเทือนนะครับ ดังคลิปที่ผมลงไปนะครับผมเครื่องตอกก็จะประมาณนั้นนะครับ ครับผมเดี๋ยวผมพาไปดูข้างล่างนะครับ นี่ครับผมเดินเข้าตำแหน่งไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมไอ้หมุดที่ตกค้างนะครับ เอฟ สาม เอฟ สาม แล้วก็ เอฟ สอง ตรงนั้นนะครับ ตรงดินเละนั่นนะครับนี่ก็จะประมาณนี้ครับผม เนี่ยครับ เหลือ เอฟ สอง ตรงนี้นะครับ ตรงดินเละนี่แหละครับผมทีแรกนึกว่าหมูหมูไม่หมูแล้วนะครับผม เนี่ยต้นสุดท้ายของแถวนี้ครับนี่นี่ผลงานนะครับ ก็ได้ตัดนะครับผม อันนี้ แถวนี้ครับ ตัดทุกต้นนะครับผม โอเคครับผม ยังไงก็สำหรับคลิปนี้พอสังเขปเพียงเท่านี้นะครับผม เจอกันคลิปหน้า สวัสดีโชคดีครับ